สวัสดีเพื่อนๆ FC เพจเซลเตยทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 10 เดือน 5 ปี 2568 นะคะ เราจะมาดู preview รถบรรทุก 6 ล้ออีซูซุรุ่น FTR นะคะยูโร 5 กันนะคะ ไทยสงวนอีซูซุบรรยากาศยามเย็น เหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่ตก สังเกตนะคะว่าที่จอดรถบรรทุกมาจอดทีไรขายหมดทุกทีเลย เดี๋ยวคันนี้ก็จะไปอาทิตย์หน้าแล้วนะคะ รอป้ายทะเบียน มาดูก่อน อันนี้จะเป็นรถบรรทุก 6 ล้อขนาดใหญ่รุ่น FTR นะคะยูโร 5 นะคะมีระบบท่อบำบัดไอเสียเป็น DOC นะคะ ตามมาตรฐานของยูโร 5 นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสีย เช่นน้ำยาแอดบูหรือน้ำยาอื่นๆนะคะ ช่วยให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้นะคะ มาดูกัน อันนี้จะเป็นตู้ 10 บานนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อ 10 น็อตนะคะ ขอบ 22.5 นะคะ เป็นยาง1,100นะคะ ภาษาพี่ๆ10 ล้อพูดกันนะคะ แล้วก็ถังน้ำมันตัวนี้จะ 200 ลิตรนะคะ เท่ากับ FVM เลย แล้วก็จะมีกล่องเครื่องมือด้วยนะคะ โดยรอบก็จะเป็นตู้ 10 บานนะคะ ก็จะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ 1 เส้น ก็จะมีไฟ LED ให้ด้วยนะคะ มาดูภายในตู้กันนะคะภายในตู้ก็จะมีตัวกันกระแทกทุกบานเลยนะคะ 10 บาน ข้างซ้าย 8 ข้างขวาอีก 8 แล้วก็ข้างท้ายอีก 2 บานก็รวมกันเป็น 10 บาน แล้วก็จะมีตัวล็อกนะคะ ข้างละ 8 จุดนะคะ พื้นก็จะหนา 4 มิลนะคะ มีให้ดูนะคะ ก็มีกล้องนะคะ กล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ แล้วก็ตัวกันกระแทก แล้วก็ไฟ LED นะคะ รอบตัวรถ แล้วก็กันชนท้าย แบบตามกฎหมายรถบรรทุกนะคะ เพิ่งเริ่มใช้ปีที่แล้ว 2567 นะคะ ต้องมีด้วย อันนี้ก็จะเป็นเบรกลมล้วนนะคะ จะมีถังลมเบรกอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแบตเตอรี่ 2 ลูกนะคะ มาดูภายในรถกันนะคะ เห็นที่จับนะคะ จะมีที่จับ 2 จุด เวลาเราจะขึ้นเราก็ก้าวเท้าไหนที่ถนัดก็ได้นะคะก็ส่วนใหญ่จะก้าวเท้าขวานะคะ แล้วก็ถนัดผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขึ้นได้นะคะ เราขึ้นมาดูภายในรถกันนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้อึ๊บเรียบร้อย มันก็จะมีกล้องให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ท นี่ ยังไม่ขึ้นหน้าหลัง มันต้องใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีก็จะขึ้น หน้าหลังให้นะคะ ไฟ LED สว่างเลย แล้วก็มี USB ด้วยตรงนี้ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็จะมี ไอ้สวิตช์ ไฟตู้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปิดนะคะ เปลืองแบต เดี๋ยวแบตหมด ถ้าเปิดแล้วต้องปิดด้วยนะคะ ประมาณนี้ ความกว้างของ ห้องโดยสารนะคะ ก็จะมีแคปให้ลูกค้าด้วย สามารถนั่งได้ 3รวมคนขับด้วยก็ประมาณ 5-6 คนได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กเนี่ยมันจะนั่งได้แค่3คน แต่ว่าเรามีแคปเนี่ยก็สามารถ เพิ่มจำนวนผู้โดยสารได้ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ลืมบอกว่า ความ ยาวของตู้จะเป็นรุ่นที่นิยมกันจะอยู่ที่7 เมตร 6นะคะ แล้วก็ ความกว้างของตู้นะคะ คือความกว้างโดยนอกจะอยู่ที่2เมตร55แต่ว่าความกว้างภายในจะอยู่ที่2เมตร4แล้วก็ความสูงจากพื้นถึงหลังคาเนี่ย2เมตร65นะคะ อันนี้จะต่อจากอู่ BBC นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเซลเตยได้นะคะ 063-368-7159 นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ